วันนี้เกิดสุริยุปราคาออกจากบ้านได้ไหม ออกจากบ้านได้นะครับ เพียงแต่ว่า เอาละครับในบ่ายวันนี้นะครับจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคาขึ้นนะครับโลกไม่แตกนะครับย้ำนะฮะโลกไม่แตกนะฮะซึ่งแน่นอนครับมีหลายคนให้ความสนใจนะฮะในการที่อยากจะรับชมและมีการพูดถึงกันบนโลกออนไลน์นะครับว่าห้ามออกจากบ้านซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมมาอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์กันเต็มๆว่าห้ามออกจากบ้านจริงหรือเปล่าแล้วจะดูได้ยังไงนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรู้กันนะฮะฝากกดติดตาม subscribe กลมๆข้างล่างและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราที่จะอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์ให้ง่ายยิ่งขึ้นและสนุกยิ่งขึ้นแล้วครับ วันนี้เกิดสุริยุปราคาออกจากบ้านได้ไหมออกจากบ้านได้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวของความเชื่อหรือไสยศาสตร์เข้ามาซึ่งเราจะไม่ไปแตะตรงนั้นแต่ละคนมีความเชื่อของตัวเองนะครับแต่ด้วยวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเราสามารถออกจากบ้านได้เพียงแต่ว่าห้ามมองเหตุการณ์สุริยุปราคาด้วยตาเปล่านะครับผมได้พูดไปในคลิปแรกแล้วว่าการมองสุริยุปราคาด้วยตาเปล่าเนี่ยจะส่งผลเสียและอันตรายต่อดวงตาของเรานะฮะเพราะว่ามันสว่างมากคราวนี้ก็มีคอมเมนต์เข้ามาถามอีกแล้วครับว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราไม่ใช้ตาเปล่าดูเราจะใช้อะไรดูได้บ้างนะครับมีเข้ามาถามเยอะเลยโดยเฉพาะเรื่องของแว่นกันแดดแว่นกันแดดเองนะครับก็ไม่สามารถใช้มองสุริยุปราคาได้เพราะว่ามันไม่สามารถป้องกันได้อย่างเพียงพอนั่นเองเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราจะมองสุริยุทุยเช้าไปเช้าไปถ่ายรายการเช้าไปเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราจะมองสุริทุย อะไรวะเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเราจะมองสุริยุปราคานะครับเราต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการมองสุริยุปราคาเกือบผิดอีกแล้วโดยวิธีที่ปลอดภัยนะครับก็คือใช้แผ่นกรองแสงนะฮะได้แก่แว่นสุริยะนะฮะและอย่าดูต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะฮะควรดูครั้งละไม่เกิน1นาทีแล้วพักนะครับส่วนที่ไม่ปลอดภัยและห้ามใช้นะครับผมพูดไปแล้วนั่นก็คือแว่นกันแดดนะฮะแล้วก็จะมีเรื่องของกระจกรมควันกระดาษห่อลูกอมแผ่นดิสเกตแผ่นซีดีฟิล์มถ่ายภาพอะไรก็แล้วแต่ห้ามนำมาใช้มองสุริยุปราคานะครับถึงแม้ว่ามันจะสามารถกรองแสงได้บ้างแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอนะฮะและรังสีอินฟราเรดเนี่ยฮะมันยังสามารถทะลุผ่านมาได้อยู่ดีเลยครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะมันจะเป็นอันตรายกับดวงตาของเราได้ไม่ปลอดภัยนะฮะใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมนอกจากการมองตรงๆแล้วเนี่ยยังมีวิธีการมองแบบอ้อมๆนะฮะก็คือเราไม่ได้มองดวงอาทิตย์โดยตรงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับสามารถไปอ่านได้เลยเป็นเว็บไซต์ของสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์นี้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับจะเกิดเหตุการณ์สุริยุปราคานะครับในช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงช่วง4โมงเย็นครับโดยช่วงที่จะแหว่งลึกที่สุดนะฮะอยู่ในช่วงบ่าย2โมง49นาที สำหรับวันนี้นะครับใครที่จะไปดูสุริยุปราคานะครับก็สามารถไปดูได้ครับไม่ต้องกลัวออกไปดูออกไปทำธุระข้างนอกได้ตามปกติใช้ชีวิตได้ตามปกติและโลกไม่แตกนะฮะแต่ถ้าจะดูต้องใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมในการรับชมเท่านั้นเพื่อความปลอดภัยของดวงตาเรานั่นเองเลยครับท่านเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลุ่มๆข้างล่างนี้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะมาอธิบายเรื่องวิทยาศาสตร์ให้เข้าใจง่ายและสนุกที่สุดนะครับและดู 2 คลิปนี้เลยครับคลิปบนคือคลิปล่าสุดของช่องเราและคลิปล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ